อย่างเงี้ยครับ แล้วยิ่งพอผมใช้ SEKKISEI เองด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตบผิวหน้าตัวเองทุกวันก็รู้สึกว่า bright ขึ้นทุกวันมีแต่คนทักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ จริง เนาะไปขึ้นมา มากมากจริงๆมากมากมากๆว่า
ก็เหมือนที่พี่บอกว่า bright ขึ้นเรื่อยๆ ก็ผมก็ตบทุกวันก็เลย bright ขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ อ๋อ โอเคนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องบลูเองก็นอกจากเป็น brand ambassador
ครับ
ของ SEKKISEI แล้วนะครับ อีกหนึ่งบทบาทศิลปิน
อ่าใช่เป็นศิลปิน
โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ครับ
นะครับไหนเล่านิดหนึ่งสำหรับบทบาทนี้เป็นยังไงบ้างครับทั้งความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เชื่อว่าน้องบลูตั้งใจมากๆแน่นอนนะครับแชร์ได้นี้กับทุกๆคนได้ได้ทราบกัน
ก็ตั้งใจมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทแล้วกันใหม่ๆ
อืม
ที่แบบว่าทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็ปกติทุกคนก็จะเห็นผมแบบผ่านหน้าจอ
อ่าเป็นนักแสดงเล่นเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์ไป
ไปอ่าเป็นการแสดง ใช่หรือว่าจะแบบเจอตามอีเวนต์งานแฟชั่น
ครับผม
หรือว่าแบบนายแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็พิธีกร
อืมอืมอืม
ผมก็รู้สึกว่าผมอ่ะอยากทำอะไรใหม่ๆอ่าอยากแบบท้าทายตัวเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอะอยากทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันติดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราอะอยากทำแล้วก็มีโอกาสได้ทำเพลงก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่า
อืม ครับ อ่า อ่า ฮะ เนาะ
relate แล้วก็ connect กับทุกคนได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าบางทีแบบไปเจอตามอีเวนต์อย่างเงี้ยคือแบบว่าบางทีก็เจอกันผ่านแบบแป๊บเดียวแบบว่าอยู่ในอีเวนต์เป็นแบบ
อืม อ่าหรือไกลๆหรือจะแบบว่าใช่ไหม
ใช่ครับอยู่แบบมีกระจกกั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีแบบว่าพอผมมีเพลงอย่างเงี้ยทุกคนก็จะได้แบบเจอผมมากขึ้น
อืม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  อืม
ได้เห็นผมใกล้ๆมากขึ้นแล้วก็แบบว่าเวลาที่ผมร้องเพลงแล้วแฟนๆร้องตามเนี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบโอ้มีความสุขมากครับ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยนะฮะนี่แล้วทุกคนเป็นไงบ้างชอบไหมสำหรับซิงเกิลนี้
ครับ
ชอบมากเลยเนาะนี่เขาร้องตามร้องได้ทุกคนเลย
อ่าใช่เมื่อกี้
ฟังอยู่ฟังอยู่เออ
ฟังอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบท้าทายมาก
ใช่
แล้วก็ไม่ง่ายเลยแต่ว่าก็ก็สนุกครับ
อืม แต่ถือว่าทำมาได้ดีมากแล้วก็ทุกคนก็ชอบมากเลยสำหรับผลงานนี้
ขอบคุณครับ
นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับแน่นอนเป็นทั้งศิลปินนักร้องหรือจะเป็นนักแสดงด้วยทำงานค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ครับ
นะครับก็เลยต้องถามนะครับว่าแล้วอย่างนี้แบ่งเวลาพักผ่อนหรือแบบเวลาเดินทางเนี่ยเวลาที่เราจะต้องเดินทางแบบไปทำงานต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะมี
ครับ
item อะไรที่แบบพกติดตัวแบบขาดไม่ได้เลยขอแบบสักสองอย่างได้ไหมแชร์นิดนึงมีอะไรบ้าง
ได้ครับ อ่าแน่นอนก็ต้องเป็น SEKKISEI โลชั่นนะครับผมน้ำตบ
อ่า
SEKKISEI โลชั่นเพราะว่าคือจริงๆอย่างอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยครับผมไปบินไป
ครับ
แอล เอ อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีขวด
อืมอืมอืม
SEKKISEI โลชั่นเนี่ยแบบว่าพกพาด้วยเราสามารถแบบพกขวดเล็กขึ้นไปบนเครื่อง
แบบพกพา ขึ้นเครื่องได้
ระหว่างที่แบบอยู่บนเครื่องนานอย่างเงี้ยพี่อยู่แบบยี่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะ
อ่าฮะ เออ
ผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้แบบตบเซกิเซอย่างเงี้ยผิวมันก็จะไม่
อืม
bright ไง
เออเออจริงจริงจริง
เพราะว่าผมต้องไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยครับก็ตบบนเครื่องเลย
เออเออ อุ้ยมันสะดวกมากเนาะ
สะดวกมากๆครับ
อ่านะครับอ่ะแน่นอนน้ำตบผิวไบรท์อันนี้คือพกติดตัวตลอดอย่างที่สอง
ใช่ อ่าน้ำตบผิวไบรท์ อย่างที่สองใช่ไหมครับ
คืออะไร item อะไรบ้าง
เวลาเดินทางหรือว่าไปพักผ่อนเงี้ยผมก็จะอ่าพก
ครับ
ที่ปิดตาครับ
อ๋อ
อ่าผ้าปิดตาแบบว่า
ครับ
เวลาเราอยู่บนเครื่องอย่างเงี้ยบางทีแบบมีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ปิดตาแต่บางครั้งอ่ะพี่รู้ไหม
อืม ครับ
ผมต้องเอามาปิดปาก
เอ้าทำไมครับ
เพราะอะไรผมนอนแล้วอ้าปากอะ
เอาเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> ก็เลยมาปิดปาก
เอาเหรออ๋ออ่ะแต่แต่บางคนเป็นบางคนเป็น
ใช่ ใช่มันก็คือแบบว่าสิ่งที่แบบว่าช่วยให้เราพักผ่อนแล้วก็ช่วยแบบว่าเอ้ยเผื่อแบบมีใครมาเห็นแล้วนอนอ้าปากอยู่มันแบบว่า
เออเออ อืม ครับอ่าเดี๋ยวจะน้องก็จะอืม
เราจะตกใจ
อืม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 นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือสอง
<laughs>
item หลักเลย
อ่าสอง item หลักเลยเวลาเดินทางที่ต้องพก
ที่จะต้องพกติดตัวนะเวลาเดินทางก็คือน้ำตบผิวไบรท์แล้วก็ตัวผ้าปิดตา
ใช่ครับ ผ้าปิดตา
ที่เป็น two in one
ที่สามารถปิดปากได้ด้วย
ปิดปากได้ด้วย <laughs> ชอบมากโอเค
<laughs> ครับ
นะครับอ่ะแล้วถ้าแบบถ้าจะพูดถึงแบบ item ที่แบบช่วยชีวิตเราจริงๆอ่ะคือแบบเฮ้ยมันขาดไม่ได้ต้องพกทุกครั้งแล้วแบบรู้สึกว่าเป็น
ครับ
item ที่แบบสามารถสร้างความมั่นใจเนาะ
อืมครับ
เออให้กับเราได้ในทุกช่วงเวลา
ครับ
สิ่งนั้นคืออะไร
สิ่งนั้นคือ
อืม
น้ำตบผิวไบรท์เซกิเซครับ
นี่
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบว่าแบบอย่างนั้นนะผมพูดความจริงนะครับทุกคน
ก็ต้องแน่นอน เออ เออเออจริงจริง
คือคืออย่างแบบว่าผมมาตบทั้งเช้าทั้งเย็นใช่ไหมอย่างเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองกัน
ครับ อืมอืม เออเออเออแชร์หน่อยแชร์หน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง
คือ อ่ะอย่างเช่นเวลาเราจะแต่งก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เอาน้ำตบผิวไบรท์อย่างเงี้ยครับมาไปแช่ตู้เย็นก็ได้หรือหรือจะไม่แช่ก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็มาเทน้ำตบผิวไบรท์อ่ะใส่สำลี
อืม จริงป่ะ
เทให้ชุ่มๆเลยครับ
อุ้ยกลัวไม่เห็นภาพกลัวไม่เห็นภาพนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
ขออุปกรณ์หน่อยเออมันคือการเตรียมผิวอย่างหนึ่งใช่ไหมก่อนที่จะ make up ทุกคนนี่นี่คือเป็นเทคนิคของน้องบลูเลยก็คือนำน้ำตบผิวไบรท์เดี๋ยวขอไม้พี่ไอ้ก็ได้ฮะ